สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 27 เม.ย.นะครับ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะ เจมี่คาร์ราเกอร์เสียดายนะครับถ้าหากว่าเจอร์เก้นคล็อปยังอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าต่อไปและจะท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้งนะครับ เจมี่คาร์ราเกอร์นะครับอดีตนักเตะระดับตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีของอาร์เน่ สล็อตกุนซือชาวฮอลแลนด์ที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ แทนที่ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ โดยเจมี่คาร์ราเกอร์ก็เตือนว่าลิเวอร์พูลนะครับในการแต่งตั้งอาร์เน่ สล็อตนั้นอาจมีความเสี่ยง โดยมองว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอด 9 ปีที่ผ่านมา เจอร์เก้นคล็อปจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เขาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเกือบ 9 ปีเต็มซึ่งการประกาศลาออกของเจคอบส่งผลให้เกิดกระแสข่าวมากมายที่เกี่ยวกับว่าใครจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งเขานะครับ อาร์เน่ สล็อตครับกลายเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่คนต่อไปของลิเวอร์พูล ซึ่งเจมี่ คาร์ราเกอร์ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นข่าวลือนี้ ขณะที่ตอนนี้สล็อตยังคุมทีมเฟเยนูร์ดอยู่และล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะได้ในศึก ลีกฮอลแลนด์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับสล็อตจะเข้ามารับตำแหน่งกุนซือลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่ทั้งสองสโมสรนั้นตกลงเรื่องรายละเอียดและเงินค่าชดเชยกันเรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดเจมี่ คาร์ราเกอร์ออกมาเตือนลิเวอร์พูลในการแต่งตั้งอาร์เน่ สล็อตว่าอาจจะมีความเสี่ยง เพราะถ้าเจอร์เก้นคล็อปยังอยู่กับทีมในฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะเดินหน้าต่อไปและจะ ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้งนะครับ ถ้าเจอร์เก้นคล็อปยังอยู่กับทีมในฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าต่อไปและท้าชิงแชมป์ทั้งในลีกและยุโรปได้อีกครั้ง กาลเกอร์เขียนในคอลัมน์ของเขา ที่เดอะเทเลกราฟ แต่กับสล็อตความเชื่อมั่นที่เคยมีจะกลายเป็นเพียงแค่ความหวังเท่านั้น ผมไม่ได้วิจารณ์สล็อตในแง่อะไรนะเขาเป็นกุนซือที่เก่งกาจมีผลงานที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกและเข้าชิงฟุตบอลยุโรปแต่ไม่ว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาเป็นกุนซือคนต่อไป ย่อมเป็นคนที่ได้รับการยกย่องแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่จะทำให้แฟนบอลตื่นเต้นไม่มีใครที่จะมาแทนที่หรือว่าทาบรัศมีพร้อมกับอำนาจ อย่างเจอร์เก้นคล็อปได้เลยเพราะเจอร์เก้นคล็อปนั้นสุดยอดอยู่แล้วมันหายากเจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวต่อไปว่าหลังจากที่มีข่าวว่าอาร์เน่ สล็อต จะมาคุมทีมลิเวอร์พูลนั้นผมก็ได้ยินและอ่านมามากมายเกี่ยวกับการเลือกอาร์เน่ สล็อตมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นเหมาะสมในเชิงกลยุทธ์ และข้อมูลเกี่ยวกับสไตล์การเล่นของอาร์เน่ สล็อตที่เฟเยนูร์ดนั้นทำให้ เขาดูนั้นเป็นตัวเลือกที่ลงตัวกับลิเวอร์พูลสล็อตเป็นการตัดสินใจด้วยมันสมองมากกว่าหัวใจในขณะที่เจนคล็อปนั้นเข้ามาทั้งหัวใจและสมอง ผมอยากให้มีการพิจารณาโทมัสทูเคิลมากกว่าเพราะเขาเคยเอาชนะเป๊ปกัวดิโอล่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศซึ่งเป็นบทพิสูจน์ที่ยอดเยี่ยมทูเคิลตามหลังเจอร์เก้นคล็อปไปที่ทั้งไมนซ์ 05 และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และทำผลงานได้ดีกับต้นสอนที่เขาคุม ถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้กับไบเอิร์นมิวนิกจะไม่ประสบความสำเร็จแต่เราก็ได้เห็นตัวอย่างจากคาร์โลอันเชลติและอูไนเอเมรี่ว่าโค้ชระดับแนวหน้าสามารถฟื้นฟูตัวเองจากความผิดหวังได้ ถ้าสโมสรในอังกฤษดึงตัวทูเคิลไปได้แล้วก็ผมเชื่อได้ว่าพวกเขาจะดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่ดูว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องการโค้ชที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความขัดแย้งผมเองก็ชอบคนที่เป็นผู้ชนะที่พิสูจน์ตัวเองแล้วแม้ว่าจะคุมทีมยากก็ตาม มากกว่าคนที่คุมทีมง่ายแต่ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรกับตัวเองเลยสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดก็คืออาร์เน่ สล็อตพร้อมที่จะมาลีกอังกฤษเพื่อที่จะแข่งขันกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาเพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลต้องประกาศตั้งแต่เลิกเลยว่าเขาเข้ามาที่นี่เพื่อที่จะชนะเพื่อคว้าถ้วยรางวัลไม่ใช่แค่มาแข่ง นี่คือความคิดเห็นของเจมี่ กาลาเกอร์นะฮะโอ้โห ทำยังไงได้ล่ะครับท่านผู้ชมก็เจอเกนคล็อป หมดพลังในการทำงานนะครับถ้าหากว่าเจอเกนคล็อปอยู่เนี่ยลิเวอร์พูลก็จะแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนนะครับในฤดูกาลหน้านะครับ ก็ โลกของฟุตบอลมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะครับก็ต้องยอมรับกันไปนะครับเดี๋ยวเรารอดูผลงานของอาร์เน่ สล็อตก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวใหญ่กันเลยนะฮะด่วนบาร์เซโลนาเล็งคว้าตัวดาวยิงลิเวอร์พูลดาร์วินนูนเยส รายงานจากเอลสปายนะครับซึ่งเป็นสื่อในสเปนระบุว่าบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนเตรียมทุ่ม ทุนเพื่อคว้าตัวดาร์วินนูนเยสกองหน้าจอมพลังของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมในช่วงสมัยนี้ นูนเยสได้จากเบนฟิก้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2022 นะครับโดยค่าตัวถึง 75 ล้านยูโรบวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก 25 ล้านยูโรแต่กับฤดูกาลแรกกับหงส์แดงนูนเยสไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร โดยดาวยิงในวัย 23 ปียิงไปแค่ 10 ประตูจาก 29 เกมในพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามนะครับนูนเยสแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเขาแล้วในบางโอกาสที่ลงสนามและบาร์เซโลนาก็มองว่าเขาน่าจะปั้นต่อได้และน่าจะเป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าของบาร์เซโลนาที่มีอายุมากแล้วนะครับ บาร์เซโลนากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านภายใต้การนำทีมของจาบีเฮนเดสกุนซือคนหนุ่มและกำลังมองหานักเตะใหม่ที่มีความสามารถและศักยภาพสูงอย่างนูนเยส โดยนูนเยสถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาอย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีการยืนยันจากทั้งสองสโมสรเกี่ยวกับดีลนี้แต่การติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าหากว่าจบฤดูกาลนี้จะมีข่าวว่าดาร์วินเยส ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่ จะตามเจอร์เก้นคล็อปไปนะฮะหรือไม่ก็จะโดน ทีมอื่นมาสอยไปนะครับเพราะ อาจจะไม่เข้าระบบของอาร์เน่ สล็อตก็มีโอกาสนะครับเราต้องติดตามชมกันให้ดีๆแต่ตอนนี้ข่าวที่จะย้ายทีมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับดาร์วิน นูนเญซนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ คาร่าเชื่อโค้ชใหม่หงแดงตัดสินชะตานูนเยส เจมี่ คาร์ราเกอร์ครับอดีตกองหลังคนดังของลิเวอร์พูลเชื่อว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะเชื่อใจดาร์วิน นูนเญซในฐานะกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมต่อไปหรือเปล่า เพราะทีมชาติอุรุกวัยนะครับย้ายมาร่วมทีมหงแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ด้วยค่าตัวถึง 85 ล้านปอนด์แต่ฟอร์มก็เล่นอยู่ในช่วงที่ไม่แน่นอนเลยนะฮะไม่คมไม่นิ่งโดยเฉพาะเรื่องการใช้โอกาสโคตรเปลืองจนโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วงหลังสุด ทางนั้นเจมี่ คาร์ราเกอร์เองก็มองว่าผู้จัดการทีมคนใหม่จะต้องถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับนูนเยสและจะต้องมีการตัดสินใจเรื่องอนาคตของกองหน้ารายนี้ด้วย ผมคิดว่ามีคำถามที่ต้องให้ถามอยู่เจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวกับสกายสปอร์ตคุณต้องการให้เขาทำได้ดีเพราะเขาทุ่มเททุกอย่างเต็มที่เขาสร้างปัญหากับคู่แข่งเขาทำประตูแปลกๆได้แต่หลังจากผ่านไป2ปีเมื่อลิเวอร์พูลกำลังสู้เพื่อแชมป์หรือในเกมใหญ่ๆคุณก็ต้องการคนที่คุณต้องทำประตูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือที่กูดิสันพาร์ค นี่คือสิ่งที่ธุรกิจต้องการแต่เขาทำแบบนั้นไม่ได้หลัง2ปีที่ผ่านมาเขาก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนี่คือสิ่งที่เขาเป็นเขาสามารถสร้างปัญหาได้แต่เอาแน่เอานอนไม่ได้กับการจบสกอร์มันไม่เพียงพอที่จะช่วยคุณคว้าแชมป์ดังนั้นต้องมีการตัดสินใจครั้งใหญ่เกี่ยวกับเขา โดยสำหรับนูนเยสนะครับลงสนามกับลิเวอร์พูลไปแล้วถึง92เกมซัดไป33ประตูกับอีก11แอสซิสต์นะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ อาร์เน่ สล็อตนะครับสน1-1แข้งร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังจอนั่งเป็นกุนซือคนใหม่ของหงส์แดง สื่อรายงานมาว่าอาร์เน่ สล็อตนะครับว่าที่กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัว ครายเซนซิโอซัมเมอร์วิลแนวรุกของลีดยูไนเต็ดมาร่วมทัพหงส์แดง เมื่อวันที่ 26 เมษายนนะครับสื่อดังทุกสำนักก็เปิดเผยตรงกันว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงเรื่องการจ่ายค่าชดเชยให้กับเฟเยนูร์ดในการดึงตัวสล็อตมาทำหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่แทนที่ของเจอร์เก้นคล็อปได้แล้ว ซึ่งขณะนี้เรื่องการเจรจาเรื่องสัญญากับเฮดโค้ชในวัย 45 ปีรายนี้ คาดการณ์ว่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะฮะ ในส่วนของค่าชดเชยนั้นลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายให้กับเฟเยนูร์ดในทันทีที่ 7.7 ล้านปอนด์หรือราว 335.9 ล้านบาทและยังมีเงื่อนไขเพิ่มเติมแนบเข้าอีก 1.7 ล้านปอนด์หรือราว 78.5 ล้านบาท มูลค่ารวมเป็น 9.4 ล้านปอนด์หรือราว 434.5 ล้านบาทนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ รายงานจาก 1908 NL ซึ่งเป็นสื่อฮอลแลนด์นะครับเปิดเผยว่าแม้ว่าข้อตกลงของสล็อตกับลิเวอร์พูลจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% แต่ทว่าเขามีความสนใจ ดึงตัวหนึ่งแข้งมาร่วมทัพหงส์แดง หากได้เป็นเจ้านายใหญ่ในถิ่นแอนฟิลด์นั่นก็คือครายเซนซิโอซัมเมอร์วิลดาวรุ่งของลีดยูไนเต็ดและทีมชาติฮอลแลนด์ชุด U21 ปีนะครับแต่นี้ซัมเมอร์วิลในวัย 22 ปีทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับลีดในซีซั่นนี้หลังยิงไปถึง 19 ประตูกับ 9 แอสซิสต์จากการลงสนาม 41 นัดในทุกรายการนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับจอร์แดน ไอฟส์นะครับอดีตดาวรุ่งลิเวอร์พูลถูกทีมนอกลีกปล่อยตัวหลังได้ลงเล่นเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น อนาคตดับอีกแล้วหากใครที่เป็นแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลเกินกว่า1ทศวรรษคงจะเคยได้ยินชื่อจอร์แดน ไอฟส์นะครับอดีตดาวรุ่งที่เคยอยู่ในสังกัดสโมสรลิเวอร์พูลระหว่างปี 2012 ถึง 2016 นะฮะ เนื่องจากเขาเคยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลแต่อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดเขาถูกเอฟสลิฟยูไนเต็ดนะครับสโมสรนอกลีกปล่อยตัวอีกแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมปี 2003 นะครับจอร์แดน ไอฟส์ได้ตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ เอฟสลิฟยูไนเต็ดทีมในระดับเนชั่นลีกหรือว่านอกลีกอังกฤษนะครับ และมีสถานะเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์นับตั้งแต่แยกทางกับอานันดาสปอร์นะครับทีมในลีกตุรกีเมื่อปี 2012 นะฮะ แต่กลับกลายเป็นว่าจอร์แดน ไอฟส์นั้นนะครับได้ลงสนามกับแอฟสลีฟไป เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและมีเวลาลงเล่นเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชมนั่นคือแมตช์ที่แอปสลีฟยูไนเต็ดเสมอกับโอ๊ตแฮมแอตแลนติกไป 0-0 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง กระทั่งเมื่อแอปสลีฟยูไนเต็ดรอดตกชั้นในวันสุดท้ายของลีกจอร์แดน ไอฟส์นะครับก็ถูกปล่อยตัวในทันทีเลย อย่างไรก็ตามจอร์แดน ไอฟส์นะครับไม่ได้ใช่แค่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ถูกต้นสังกัดปล่อยตัวนะฮะเนื่องจากยังมีผู้เล่นอีกถึง7รายที่เผชิญชะตากรรมเดียวกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของอดีตเก่าลิเวอร์พูลอีกคนอย่าง เดวิส อาโมรมอยู่ด้วย โดยทั้งหมดทั้งมวลนั้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับทีมนอกลีกที่จะเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นเกือบยกชุดเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลซึ่งณตอนนี้แอปสลีฟยูไนเต็ดมีผู้เล่นเพียง 6 คนที่ยังเหลือสัญญาอยู่และกำลังเจรจาต่อสัญญากับผู้เล่นอีก 12 คน โดยสำหรับจอร์แดน ไอซ์นะครับเขาได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งสิ้นถึง 58 เกมรวมทุกรายการยิงได้ 5 ลูกกับอีก 9 แอสซิสต์และมีโอกาสได้ลงเล่นกับทีมอื่นบนเกาะอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์มิงแฮมซิตี้ FC ปอนมัด ดาร์บี้เคาน์ตี้ท่ามกลางปัญหาสุขภาพจิตที่เล่นงานเขามาตลอดอาชีพการค้าแข้งนะครับ จิตใจนี่ก็เซิงไปเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีการไปพึ่งยาเสพติดหรือเปล่านะครับโอ้โหตอนนี้ อายุก็ยังพอเตะบอลเลี้ยงตัวเองได้นะครับยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นแต่ว่า อยู่ใน นอกลีกนะครับแล้วโดนนอกลีกเนี่ย ไม่อยากเซ็นสัญญาอีกด้วยนะครับอนาคตวูบเลยทีเดียวนะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ ข่าวนี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมงานใหญ่รอเพียบครับ3ปัญหาสำคัญที่อาร์เน่ สล็อตต้องรีบแก้ไขนะฮะหากได้คุมทีมลิเวอร์พูล3ปัญหาสล็อตต้องรีบแก้ไขดูว่าอาร์เน่ สล็อตนะครับกุนซือชาวฮอลแลนด์น่าจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะ 100% นะครับหลังเจ้าตัวให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนว่าพร้อมคว้าโอกาสทอง มาคุมทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับเพราะเป็นก้าวย่างอาชีพที่สำคัญของเขา และแน่นอนนะครับตอนนี้นะฮะเฟเยนูร์ดกับลิเวอร์พูลตกลงเรื่อง การจ่ายเงินค่าชดเชยกันที่เรียบร้อยแล้วและอาร์เน่ สล็อตจะเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าและก็จะเป็นกุนซือชาวฮอลแลนด์ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ งานนี้สล็อตนะครับ จะได้รับไม้ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปของเราแน่นอนนะครับว่าก็ต้องมีงานสำคัญมากมายที่จะต้องรีบแก้ไข แน่ๆเนี่ยก็คือ3ปัญหาที่ทางกูรูเขาเขียนเอาไว้มี3เรื่องเพื่อให้จัดการกับทีมลิเวอร์พูลนะฮะและทำให้ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งพร้อมที่จะฟาดฟันทั้งในเกมพรีเมียร์อังกฤษฟุตบอลถ้วยภายในประเทศและ ฟุตบอลยุโรปในซีซั่นใหม่นะฮะ ปัญหาที่1นะครับ แก้ไขเกมรุก สล็อตยังคงได้รับประโยชน์จากเกมรุกของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นขุมกำลังชั้นยอดที่เจอร์เก้นคล็อปได้สร้างเอาไว้อย่างไรก็ตามหนึ่งในปัญหาที่บอสจะต้องเจอในช่วงที่ผ่านมาก็คือความเฉียบคมในการจบสกอร์ และนี่จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับที่กุนซือชาวฮอลแลนด์จะต้องรีบแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ หงส์แดงนะครับเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูเยอะแยะมากมายแต่ถ้าพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นสกอร์ได้อย่างที่ต้องการและนั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญนะฮะที่ทำให้ทีมฟอร์มสะดุดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาจงส่งผลให้พวกเขาแทบจะหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เลยทีเดียว ทีมของเจอร์เก้นคล็อปแอนด์โคนะฮะเป็นทีมที่อันตรายมากๆในการหาโอกาสจบสกอร์บางเกมพวกเขามีลุ้นยิงประตูมากมายก่ายกองแต่ดันยิงทิ้งยิงขว้าง และทำให้ทีมพลาด3คะแนนไปหลายแมตช์ดังนั้นถ้าหากสล็อตเข้ามากุมเหงียนเขาก็จะต้องรีบแก้ไขเรื่องการจบสกอร์ให้โดยเร็วที่สุด ลองนึกภาพนะครับถ้าหากลิเวอร์พูลในยุคของสล็อตยังคงเป็นทีมที่สร้างโอกาสในการยิงประตูได้เหมือนกับช่วงที่เจอร์เก้นคล็อปกุมเมืองเหงียนแต่จบสกอร์ได้เฉียบคมกว่านี้และจบสกอร์ได้คมกว่าเดิมงานนี้บอกเลยนะฮะว่ามีสิทธิ์ได้รับชัยชนะเป็นกอบเป็นกำมากกว่าในซีซั่นนี้อย่างแน่นอนนะครับ ปัญหาแรกนี่เห็นด้วยนะการจบสกอร์ต้องคมกริบนะฮะ ส่วนปัญหาที่2นะครับนั่นก็คือการจัดการเรื่องสัญญาของแข้งคีย์แมนคนสำคัญ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสล็อตจะต้องทำงานร่วมกับไมเคิลเอเวิร์ดหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลและลิชันฮิลผู้อำนวยการกีฬาเพื่อจัดการเรื่องสัญญาของนักเตะโดยเฉพาะ3ผู้เล่นตัวหลักที่สัญญาฉบับปัจจุบันจะเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายแล้ว คนแรกก็คือเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะฮะซึ่งมีข่าวว่าอาจจะเลือกอำลาทีมตามเจอร์เก้นคล็อปโดยสล็อต ต้องดำเนินการเจรจาและโน้มน้าวให้รองเทนอยู่ ช่วยทีมและสร้างทีมกันต่อไปและแน่นอนว่าถ้าหากเขาอยู่ต่อก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตำนานของหงแดงมีสูงเลยทีเดียว ตามมาด้วยเวอร์กิล ฟานไดค์นะฮะที่ยังคงเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีมโดยเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์ยังคงเป็นกำลังสำคัญของสล็อตอย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้า ขณะที่รายล่าสุดก็คือโมเมดซาลาห์นะครับซึ่งฟอร์มตกอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็ยังเป็นผู้เล่นแนวรุกที่มีประโยชน์กับเดอะเรด ในช่วงเปลี่ยนถ่ายกุนซือคนใหม่กันนั้นลิเวอร์พูลคงต้องคิดหนักเนื่องจากมีทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมทุ่มเงินมหาศาลคว้าตัวบังโมไปร่วมทัพนะฮะ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็มีนโยบายชัดเจนฮะในเรื่องของขุมกำลังในทีมเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะที่อายุมากกว่า 30 ปีดังนั้นสล็อตต้องพูดคุยกับเอ็ดเวิร์ดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ชัดเจนเพราะในช่วงที่ทีมมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือเขาต้องการผู้เล่นแกนหลักที่มีประสบการณ์สูงในการสร้างทีมใหม่นะฮะ ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับหัวข้อที่ 3 ปรับแต่งขุมกำลังให้เหมาะสม ลิเวอร์พูลคงไม่มีการลดขนาดทีมสำหรับฤดูกาลใหม่อย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะการที่ทีมมีโอกาสหวนกลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแถมรายการนี้ก็จะมีการปรับโฉมด้วยนั่นทำให้หงแดงนะฮะต้องมีโปรแกรมเพิ่มมากขึ้นดังนั้นสล็อตจำเป็นจะต้องตัดสินใจเรื่องการเสริมทัพ ด้วยเหตุผลนี้นะครับทีมจำเป็นจะต้องหาผู้เล่นที่น่าสนใจเข้ามาร่วมทัพในขณะเดียวกันนั้นพวกเขาก็อาจตัดสินใจดึงบรรดาผู้เล่นที่ส่งไปค้าแข้งแบบยืมตัวกับสโมสรอื่นเช่นฟาบิโอ คาวาโยและไทเลอร์ มอร์ตันซึ่งกำลังไปได้สวยกับฮัลซิตี้ในฤดูกาลนี้รวมทั้งคาวิน แรมซี่เชฟฟานเดนเบิร์กและนัทฟิลิปให้กลับมาช่วยทีมนะฮะ แน่นอนว่าจากนี้ไปสล็อตเนี่ยจำเป็นจะต้องเล็งผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพด้วยเช่นเดียวกันโดยตอนนี้ก็มีหลายชื่อที่โผล่ออกมาแต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างชัดเจนเนื่องจากกุนซือชาวฮอลแลนด์ยังไม่ได้กุมบังเหียนอย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลนั่นเองแต่ถ้าถึงเวลานั้นเชื่อว่า The Red จะมีแข้งใหม่เดินพาเหรดเข้ามาหลายคน อีกหนึ่งสิ่งที่สล็อตเก่งมากๆนี่ก็คือการปั้นดาวรุ่งในศูนย์ฝึกเยาวชนนะฮะเพราะเขาแสดงเห็นมาแล้วในช่วงที่กุมบังเหียนเฟเยนูร์ดดังนั้นบรรดาแข้งวัยละอ่อนหงแดงหากมีศักยภาพมากพอนะฮะพวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้โอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ นี่คืองานที่รออยู่นะจ๊ะ3สิ่งที่จะต้องทำนะฮะ1ก็คือแก้ไขเกมรุก2จัดการเรื่องสัญญาแข้งคีแมนคนสำคัญและ3ปรับแต่งขุมกำลังให้เหมาะสมให้กับเข้าสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับสู้ต่อไปนะจ๊ะ อาเน่สลัด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 27 เมษายนนะครับแฟนๆห้ามลืมนะครับเย็นนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรามีคิวพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเรามาร่วมเชียร์ด้วยกันนะครับยังมีโอกาสอยู่ขอให้เกมนี้ชนะก่อนนะครับค่อยว่ากันแล้วหลังจบเกมเรามาพูดคุยกันสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ